สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ตอนนี้มาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากกกอกมาถึงห้วยหวดนะครับ ก็มีน้องอดิศรมาช่วยแล้วครับ มีตัวช่วยสบาย เอาไปมันบริคนอีก
ใส่กระล่างเลยคอยเถอะ ใส่กระล่างเลย อยู่รถกับโคตรอะไร
อย่าไว้เราจะนะ เราจะเห็นนะ ไปได้จะไว้ใส่ในบ้านมาอื่นแล้ว บ้านจัด
หมู่บ้านจัดการ
เอา เป็นพนักงานคน ตัวนี้น่าจะเป็น ตีน ยกขึ้นครับยกขึ้น
ไปได้
ทำแล้วอยู่ไกลเนาะ โอ้ยค่อยสิ ได้ไหม ทูบไปเด้อ เอาใส่ตีนตัวนะ แม่นบ่
ทางไหน
ข้างนี้บ่ โอ้น่าจะไปใส่ผู้สาว
ลูกยาง
เดี๋ยวเอา
พี่เดียวลงมาก่อน ค่อยรับติดบ่ได้เข่าค่อยยังบ่ดีหนึ่งสองอ่ะ
เดี๋ยวไอ้ชั่วปล่อยไปเดี๋ยวนะเจ็บเข่า
ระวังก็จะได้คนเจ็บมือแล้ว
ต้องทีละค่ะ
แม่นได้ไกลสมอเลย โอ้มาแล้วมาแล้วทีมเออ
ดีอยู่ค่อยๆวางทิมสดมือมุน นะครับนี่ครับยกของลงมานะฮะช่วยกัน นี่ก็เป็นของสำคัญนะที่หนูนาจะเอามา ใช้ที่บ้านสวนนะครับเป็น โต๊ะแล้วก็มี
วางเข้าไปเอาอีก
ลังกระดาษเนาะแล้วก็มีเก้าอี้นะครับแล้วก็มีกระเป๋า
เดี๋ยวเราจะสั่งจัดดอกไว้ของเรา
เดี๋ยวให้พี่หนูนา มาดูอีกทีหนึ่งว่าจะไว้มุมไหนนะอันนี้ก็เอาลงมาจากรถไว้ก่อนนะครับ
โอ้ย นี่ไหนเนาะ
ต้อง
ตั้งลามดูก่อนครับพ่อ
ต้องได้ต่อเข่า อ๋อลูกยางหลุด
แบบนี้เนาะ
เป็นคือเกือกเป็นคือเกือกมาครั้งเดียวมันโค้ง
บ่ได้มันต้อง
เป็นคือเกือกมา
เอาครีมมานะมันดึงกันเอาออกนะ
เหมือนเกือกมา กำลังจะประกอบตีนตู้นะครับ มันหลุดนะ มาถูกช่วงพอดีนะครับก็พอดีเพิ่งเสร็จธุระนะครับขึ้นมาก่อน เที่ยงนะมานั่งกินข้าวอยู่นี่นะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับ คุณวัฒนาสวัสดีครับคุณซัมซุงอดิศรใช้ว่าอะไรผ่านไปไม่ต้องไปด่าเขา นะเราจะเสียนะขอบคุณครับคุณนิพพรนะอร่อยไหมกินคนเดียวอร่อยจ้านะฮะพี่ปนัสลงของโปรดทั้งนั้นนะครับผัดเผ็ดงูเห่าปลาบัวกล้ากินน้ำครับคุณทองใบหัวใจมาคุณซัมซุงแฟนไปไหนอยู่คนเดียวนะฮะแฟนไปธุระครับผม เขาจะใช้รถนะฮะมีธุระคุณเพ็ญศรีนะครับให้หัวใจมาคุณพนิดามากดให้น้องอดิศรแล้วจ้านะฮะคุณแก้วตาให้หัวใจมาคุณจันดีสู้ๆ คุณสุภาให้หัวใจมาคุณสุนันท์สวัสดีแอดนะฮะเข้ามากดให้แล้วนะครับคุณทอประกายให้กำลังใจคุณอดิศรนะคุณยายสัมพานให้หัวใจมาคุณสุนทรีกดไลค์ให้นะครับ มาดูว่า จะใส่ รองเท้า ให้ตู้ได้หรือเปล่านะ หลุดอยู่ข้างเดียวนะครับ
สงสัยมันสิหุกเนาะ
มันงอมั้ง
มันงอไอ้ว่านะสอน สั่งสอนกำลัง ต้องมีครีมหาไหม
มันบลงร่องมันเนาะนะ
หมดลงเลย
นี่ หานะก็ได้มาห้องอะไรห้องให้มันนั่นหนึ่ง สูงขึ้นนะ เราจะหาครีมมา ครีมโมไซค์เจ้ามีบ่
บ่มี
มันไม่ลงล็อกนะครับตีนตู้นะครับ มันนี่ครับมันไม่เข้าล็อกมัน
หลังจากเนี่ยครับมาถึงก็ลงของเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ยเอาตั้งนี่ไปได้ได้บ่ มันบ่ฮักบ่
เฮ้ยมันสิฮัก
ตอนนี้แมวเหมียวอยากมาช่วยนะครับ เหมียวน้อยอยากมาช่วยนะครับ
ฟังนี้พี่น้อง
แมวเหมียวอยากช่วย
ได้ปะ ซ่อนไปปรุงในซ่อน มันสุกหรือเปล่าอันนั้นเนี่ย
ปรุงยัง
โอ้ยมันแห้งแล้วบ่
ไปเบิ่งดูฮะ ครับ แล้วก็ นี่ครับ ขนมาจากบ้านนู้นนะครับจาก ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ใช่หมดเลยนะครับ
นี่ก็บรรยากาศที่บ้านสวนพี่หนูนานะครับ ในช่วงเที่ยงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ เมื่อวานรอทั้งวันเลย
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
เมื่อวานไปธุระนะครับเมื่อวาน
ช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ยายสาม